ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้นะคะที่เราได้เข้ามามีโอกาสได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน พี่น้องเคยมีประสบการณ์ของการที่เราเองได้เก็บตังค์เก็บหอมรอมริบเพื่อจะซื้อสิ่งบางสิ่งที่ เราต้องการไหมคะ บางทีเราจะต้องอดใจแล้วก็เก็บตังค์ที่จะไม่ทำอะไรในวันนี้เพื่อเราจะซื้อบางสิ่งในวันหน้า หรือบางทีเราอาจจะเคยมีประสบการณ์ที่เราเองพยายามอดทนอดกลั้นส่วนตัวของเราที่จะไม่กินบางอย่าง เพื่อจะลดน้ำหนัก นะคะเพื่อจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหรือดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เราอาจจะเคยมีประสบการณ์นี้ค่ะที่เราอดใจรอบางอย่างเพื่อความคุ้มค่ามากกว่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พระคัมภีร์หลายตอนค่ะพยายามท้าทายเราค่ะให้เราเองนั้นอดใจรอสำหรับบางสิ่ง เพราะว่าอนาคตมีบางสิ่งที่คุ้มค่ารออยู่ ถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้จะพูดถึงความคุ้มค่าที่อยู่ในอนาคตที่วันนี้เราอาจจะมองไม่เห็นหลายครั้งที่คนเราไม่สามารถอดใจรอคอยไปจนถึงอนาคตได้เพราะว่าเราเองมองเห็นภาพที่คุ้มค่าไม่ชัดเจน วันนี้เราจะมาดูถ้อยคำของพระเจ้าที่ทำให้เราเห็นว่าหลายครั้งที่พระคัมภีร์บอกให้เรารอคอยและสิ่งที่รอคอยนั้นคุ้มค่าอย่างไรเราจะมาดูในพระธรรมสดุดีบทที่40ข้อที่1ถึงข้อที่5ในตอนที่มีชื่อว่าคุ้มค่าที่จะรอคอยพระเจ้า
พระธรรมสดุดีบทที่ 40 ข้อ 1-5 ข้าพเจ้าได้อดทนรอคอยพระยาเวห์ พระองค์ได้เอนพระองค์มายังข้าพเจ้า และฟังคำร้องทูลของข้าพเจ้า พระองค์ได้ทรงฉุดข้าพเจ้าขึ้นมาจากหลุมมรณะ ออกมาจากเลนตม แล้ววางเท้าของข้าพเจ้าลงบนศิลา ทำให้ย่างเท้าของข้าพเจ้ามั่นคง พระองค์ได้ทรงบรรจุเพลงใหม่ในปากข้าพเจ้า เป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเรา คนมากมายจะเห็นและเกรงกลัว และวางใจในพระยาเวห์ คนที่วางใจในพระยาเวห์ก็เป็นสุข คือคนที่ไม่หันไปหาคนจองหอง หรือพวกที่หลงเจิ่นไปตามพระเทียมเท็จ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ได้ทรงทวีการอัศจรรย์ และพระดำริของพระองค์แก่พวกข้าพระองค์ ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระองค์ได้ ถ้าข้าพระองค์จะประกาศและบอกกล่าวแล้ว ก็มีมากมายเหลือที่จะนับ
จากพระวจนะของพระเจ้านะคะในพระธรรมสดุดีบทที่40ข้อที่1ถึงข้อที่5ได้พูดถึงมันเป็นการคุ้มค่าที่เราจะรอคอยในองค์พระผู้เป็นเจ้า เรามาดูเหตุผลร่วมกันว่าเพราะเหตุใดจึงคุ้มค่าที่จะรอคอยพระเจ้า อันดับแรกก็คือ เพราะว่าพระเจ้าจะทรงนำเราออกมาจากเลนตมและวางเราบนศิลา พี่น้องที่รักข้อคัมภีร์ข้อนี้ได้พูดถึงภาพของความไม่มั่นคง โหดร้ายสิ้นหวังคือเลนตม แต่ได้เปรียบเทียบว่าพระเจ้าจะทรงนำเรามาในที่ที่ แข็งแรงและปลอดภัยคือศิลา หลายครั้งการดำเนินชีวิตของเรานั้นบางทีอาจจะมีหลายๆตัวเลือกเข้ามาในตัวของเราแล้วเราคิดว่าเราอยากจะหาทางออกด้วยวิธีนั้นเองด้วยกำลังของเราเองหรือด้วยกำลังของมนุษย์คนอื่นหรือด้วยวิธีการอื่นๆแต่ว่าเราก็เคยหาทางออกด้วยวิธีการอื่นๆมาแล้วแต่สุดท้ายมันไม่สำเร็จ พระเจ้าอาจจะกำลังบอกกับท่านในวันนี้ว่าขอรอคอยพระเจ้าอีกหน่อย เพราะว่าพิธีการของพระเจ้าแผนการของพระเจ้านั้นจะเป็นแผนการที่สามารถนำเราออกจากเลนตมในที่ที่มันยากเลนเป็นสิ่งที่เหมือนโคลนดูดลงไปมันยากที่จะออกมาจากด้วยตัวเองไม่ได้พี่น้องที่รัก และบางทีมนุษย์ในโลกนี้ก็ช่วยเราออกมาจากสิ่งที่ยากๆบางอย่างในโลกนี้ไม่ได้ บางทีอาจจะเป็นกับดักในชีวิตของเราความบาปในชีวิตของเราปัญหารุมเร้าในชีวิตของเราบางทีคนอื่นเอาเราออกไม่ได้แต่ถ้าท่านรอคอยพระเจ้า ถ้าท่านรอคอยพระเจ้าพระเจ้าทรงนำเราออกมาจากเลนตมมาสู่ที่ที่ปลอดภัยที่เรียกว่าศิลาที่มั่นคง ด้วยเหตุนี้จึงคุ้มค่าที่จะรอคอยพระองค์อดทนรอคอยวันเวลาของพระเจ้า และเพราะเหตุใดเราควรที่จะรอคอยวันเวลาของพระเจ้าและอดทนรอคอยกับพระองค์ ข้อที่2คือเพราะเราเองจะได้มีโอกาสมีประสบการณ์ใหม่กับพระเจ้านั่นเอง การมีประสบการณ์ใหม่ของกับพระเจ้านั่นแปลว่าเราจะต้องมีประสบการณ์ที่อาจจะยากกว่าเดิมหรือว่าทุกข์กว่าเดิมแต่ว่าในประสบการณ์นั้นก็จะใหม่สดเสมอ ในข้อคัมภีร์นี้บอกว่า พระองค์ทรงบรรจุเพลงใหม่ในปากข้าพเจ้าและเป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้า เพลงบทใหม่นี้หมายถึงเราเองอาจจะไม่เคยสรรเสริญพระเจ้าในมุมนี้มาก่อนเราอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์กับพระเจ้าในมุมนี้มาก่อนแต่การรอคอยพระเจ้าในบรรดาปัญหายากลำบากต่างๆของเราอาจช่วยทำให้เราเองนั้นมีประสบการณ์ในการผ่านไปได้ด้วยพระคุณความรักของพระเจ้าเราเองจะมีบทเพลงใหม่มีคำขอบคุณพระเจ้าใหม่ๆออกจากชีวิตของเรา นี่เป็นเรื่องที่คุ้มค่าที่เราเองน่าจะรอคอยพระเจ้า และทำไมเราจึงคุ้มค่าที่จะรอคอยพระเจ้า ในข้อที่4ได้บอกกับเราว่าคนใดที่แสวง คนใดที่วางใจในพระเจ้าก็เป็นสุข พี่น้องที่รักเพราะว่าความสุขอยู่ในพระเจ้าจึงควรรอคอยพระเจ้าเพราะว่าในพระเจ้ามีความสุข เชื่อไหมคะพี่น้องถ้าเราเองหยุดในการพยายามด้วยตัวเองในบางอย่างที่เราพยายามแก้ปัญหาเองหรือว่า ถ้าพยายามกระเสือกกระสนหนีออกจากปัญหานี้ด้วยตัวเองบางทีเรารู้สึกว่าเหนื่อย แล้วก็ยิ่งทำยิ่งแย่เหมือนกับการแก้ปมเชือกที่พยายามยิ่งแก้ก็ยิ่งรัด ยิ่งพันกัน แต่วันนี้ในปัญหาเหล่านั้นพระเจ้าบอกว่าลองวางใจในพระองค์ เมื่อเราวางใจในพระเจ้าสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นทันทีคือความสุข ความสุขหรือสันติสุขของพระเจ้าจะอยู่ในจิตใจของเรา และในเหตุผลสุดท้ายเพราะเหตุใดเราจึงคุ้มค่าที่จะควรรอคอยพระเจ้า เพราะว่าเราจะได้เห็นการอัศจรรย์ที่มากขึ้น ในข้อที่5ได้บอกว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์พระองค์ได้ทรงทวีพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ เมื่อเรารอคอยวิธีการของพระเจ้า ลองวางใจในวิธีการของพระเจ้าเราจะเห็นการอัศจรรย์เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นเพราะถ้าเราเองวางใจพระเจ้าในปัญหาหนึ่งแล้วเราเองจะมีประสบการณ์ในการที่จะวางใจปัญหาในต่อไปที่ยากขึ้นได้เราเองจะเห็นการอัศจรรย์ที่ทวีขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในชีวิตของเรา วันนี้พี่น้องที่รักท่านเผชิญปัญหาอะไรอยู่ท่านพยายามแก้ปัญหานั้นด้วยตัวเองหรือไม่หรือพยายามหาคนมนุษย์คนไหนที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับท่าน แต่วันนี้พระเจ้าเสนอตัวที่จะเป็นผู้แก้ปัญหานั้นให้กับท่าน แต่ว่าท่านจะต้องรอคอยพระองค์อดใจรอดูวิธีการของพระเจ้าการรอคอยนั้นไม่ใช่การนั่งเฉยๆแต่เป็นการที่เราอธิษฐานและภาวนาไปกับพระองค์เหมือนกับบทสดุดีนี้ไม่ใช่คำพูดขึ้นมาเฉยๆแต่เป็นคำอธิษฐานแห่งการรอคอยพระเจ้า น้องที่รักลองรอคอยพระเจ้าด้วยคำอธิษฐานและท่านจะเห็นผลดีเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นการที่พระเจ้าช่วยกู้ออกจากเลนตมการที่พระเจ้าให้ประสบการณ์ใหม่การที่พระเจ้าให้ความสุขการที่พระเจ้าให้ความอัศจรรย์มีมากขึ้นในชีวิตของเรา สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นกับท่านถ้าท่านรอคอยพระเจ้าด้วยคำอธิษฐานเราสงบใจด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่พร้อมช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอ หลายครั้งข้าพระองค์ทั้งหลายดิ้นรนในการดำเนินชีวิตด้วยตัวเอง ไม่ค่อยรอพระเจ้า จึงทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นทุกข์แล้วก็มีปัญหามาก แต่วันนี้ถ้อยคำของพระองค์หนุนน้ำใจเราให้เรียนรู้ที่จะรอคอยพระองค์ เรียนรู้วิธีการของพระองค์บางครั้งวิธีการของพระเจ้าดูเหมือนช้าแต่ว่าพระเจ้าทรงมีเวลาของพระองค์ขอพระเจ้าทรงสอนให้เราทั้งหลายเรียนรู้ที่จะรอคอยพระเจ้าผ่านคำอธิษฐานไม่ใช่นั่งรอเฉยๆแต่รอไปอธิษฐานไปเราจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าที่มากกว่าในอนาคตเราจะเห็นการเคลื่อนไหวของพระเจ้าที่มากกว่าในอนาคตสรรเสริญพระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานฝากมอบไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะแสดงออกถึงการไว้วางใจ และอดทนรอคอยพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวอย่างไร
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ